สวัสดีชาวคูโบต้าทุกท่านนะคะ วันนี้น้ำจะพาไปรู้จักพ่อเลี้ยงคนหนึ่งแหมพ่อเลี้ยงในจังหวัดแพร่นะคะ ที่ไหนก็มีเหมือนกันหมด แต่พ่อเลี้ยงคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องอ้อย ถึงขั้นเกษตรกรส่วนใหญ่ที่ผลิตอ้อยเนี่ยต้องมาขอความรู้กันเลยทีเดียว สงสัยแล้วใช่ไหมว่าเป็นใคร ตอนนี้ซ้อเอของเรานะคะ อยู่กับพ่อเลี้ยงคนนี้ละยังไง เดี๋ยวเราแอบตามไปดูดีกว่า ไปดูกันเถอะ
สวัสดีค่ะพ่อเลี้ยง
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมพิพัฒน์ศาสตร์ทองโนนะครับเป็นชาวไร่อยู่ที่อำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับทำอ้อยอยู่ที่นี่ ยี่สิบเก้า ปี
ยี่สิบเก้า ปีเลย
ครับผมตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบเก้า ปีนะครับก็ทำอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าไร่ก็ปีที่แล้วตัดไปก็ สองหมื่นหกร้อย กว่าตันนะครับ
มีเคล็ดลับยังไงคะที่ทำอ้อยได้ขนาดนี้
อ๋อที่ที่ทำอ้อยได้ขนาดนี้ก็คือเราก็เน้นเน้นอ้อยตอเป็นหลักเพราะว่าอย่างอ้อยตอปีนี้ของผมเนี่ยที่หีบที่จะหก หกห้าหกหกนี่นะก็เป็นอ้อยตอ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับผมเป็นอ้อยใหม่อยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เอง
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับผม
คนอื่นก็ปลูกมากกว่าคนเก่า
อ่าใช่ตรงอื่นเขาก็จะเป็นอ่าอ้อยตอเจ็ดสิบอ้อยใหม่สามสิบแต่ของผมเนี่ยเน้นอ้อยตอเป็นหลักอ้อยตอเราก็จะดูว่าเออเราไว้ตอได้ไหมแต่เราต้องดูว่าหนึ่งเนี่ยอ้อยตอเราตัดตอที่ตอที่มันได้ไม่ต่ำกว่าสิบห้าตันเนี่ยเราก็เอาไว้เราก็บำรุงรักษาไปเรื่อยๆการเทคนิคที่เอาไว้เนี่ยก็หนึ่งเราก็จะฉีดน้ำหมักยูเรียสองก็คือการคุมหญ้าเป็นหลักนะการเจริญเติบโตของอ้อยเนี่ยมันก็จะดีเพราะว่ามันไม่มีหญ้านะเน้นใส่ปุ๋ยนะครับเราปุ๋ยเราจะไม่ได้โรยไม่ได้อะไร
อันนี้ก็คือเคล็ดลับดีๆนะคะที่นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยเกษตรกรนะคะ
ครับ
แค่ง่าย ๆนะคะทำให้ดีนะคะทำให้ดีเหมือนพ่อเลี้ยงพิพัฒน์เหมือนคุณจะได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกปีปีละหกใบเท่านั้นเองลองดูลองดูนะคะว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ
ครับ ครับผม
ขอบพระคุณพ่อเลี้ยงมากเลยค่ะ
ครับผมครับผม
Dot com. Dot com.